สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีธนบัตรแบบสิบหกนะครับอันเป็นธนบัตรแบบปัจจุบันนะครับจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับว่าภายในธนบัตรแบบสิบหกนั้นนะครับ มีลวดลายสัญลักษณ์ใดบ้างและสัญลักษณ์เหล่านั้นมีความหมายว่าอะไรนะครับรวมไปถึงวิธีการดูธนบัตรจริงธนบัตรปลอมกันนะครับว่าธนบัตรแท้มีสัญลักษณ์มีจุดที่เราจะสังเกตและ เรียนรู้นะครับเพื่อ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของธนบัตรปลอมต่างๆที่แพร่กระจายแพร่หลายนะครับ ในวันนี้ธนบัตร ที่ผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมกันนั่นคือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกนั่นเองนะครับโดยธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกนะครับ ถือว่ามีจุดมุ่งหมายนะครับที่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์นะครับที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนะครับอันเป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับและ ธนบัตรใบนี้นะครับก็จะเป็น นะครับการเทิดพระเกียรตินะครับพระมหากษัตริย์นะครับในสมัยช่วงธนบุรีนะครับกรุงธนบุรีนั่นคือพระเจ้าตากสินนะครับมหาราช เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่านะครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับที่ผมถืออยู่นี้นะครับ มีขนาด เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับคูณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับวันประกาศออกใช้นะครับลงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับวันที่ออกใช้นะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โดยรายละเอียดนะครับของธนบัตรใบนี้นะครับตอนกลางเบื้องขวานะครับ นะครับจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ โดยทรงฉลองพระองค์คุยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับพิมพ์ด้วยสีแดงเข้มนะด้านขวาของ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ มีแถวตัวเลขอาราบิกหนึ่งร้อยบาทขนาดจิ๋วสีแดงเข้มนะครับต้องใช้แว่นขยายนะ เรียกว่าขยายและอ่านจะเห็นนะครับจะเห็นตัวเลขนะครับอาราบิกหนึ่งร้อยบาท ด้านล่างนะครับมีหมวดอักษรโรมันนะครับที่ระบุหมวดและหมายเลขธนบัตรนะครับประจำธนบัตร พิมพ์ด้วยลายประดิษฐ์นะครับสีชมพูเลยด้านหลัง ตัวอักษรสีแดง เบื้องตอนกลางเบื้องซ้ายนะครับ เบื้องเบื้องซ้ายด้านบนสุดเลยนะครับจะมีรูปพระครุฑพานะครับสีแดงเข้มถัดลงมามีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับเป็นอักษรนูนขึ้นมา แล้วก็ข้อความว่าธนบัตรนี้ชำระหนี้ได้ตามธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับแล้วก็มี ตัวเลขไทยนะครับหนึ่งร้อยบาทที่บอกชนิดราคาของธนบัตรใบนี้นะครับนูน นูนขึ้นมานะครับด้านล่างสุดด้านล่างลงถัดลงมานะครับจากตัวเลขนะครับจะเป็นลายมือชื่อนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับพิมพ์ด้วยสีดำ อยู่เหนือข้อความ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ด้านล่างมีลายไทยและก็ลายประดิษฐ์ไทยนะครับตัวแถวอาราบิกหนึ่งร้อยบาทสลับกับลายประดิษฐ์เรียงต่อแถวแนวตั้ง นี่ หนึ่งร้อยบาท แถวแนวตั้งด้านบน ซ้ายสุดมุมบนสุดนะครับจะมีตัวเลขหนึ่งร้อยบาทแนวตั้งเป็นอาราบิกนะครับซึ่ง เหมือนจะไม่ครบบริบูรณ์แต่ถ้าเกิดเราฉายด้วยนะครับแสงสว่างจะปรากฏ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขึ้นมา นะครับถัดมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเลขหมวดหมู่แล้วก็หมายเลขกำกับธนบัตรใบนี้นะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ นี่จะปรากฏขึ้นมานะครับเมื่อเราส่องกับแสงแดด แสงไฟนะครับถัดลงมาตรงนี้นะครับจะมี เรียกว่า หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทปรากฏขึ้นมาเป็นอาราบิกหนึ่งร้อยบาทนะครับต้องค่อยๆเอียงจะเห็นหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมครับ บริเวณตรงนี้นะหนึ่งร้อยบาทค่อยๆเอียงก็จะเห็นปรากฏหนึ่งร้อยบาทขึ้นมา เบื้องขวานะครับเบื้องขวามุมบนสุด เราจะเห็นตัวเลขนะครับระบุธนบัตรนะครับหนึ่งร้อยถัดลงมาเป็นข้อความว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถัดลงมานะครับเป็นแถบฟอยล์สีเงินนะครับซึ่งผนึก ตามแนวตั้งแถบฟอยล์สีเงิน ภายในมีตาสัญลักษณ์นะครับงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับในวันที่ห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับบริเวณตาสัญลักษณ์มีตัวเลขอาราบิกหนึ่งร้อยบาทเมื่อพลิกเอียงนี่ ตัวนี้นะครับ นะ เมื่อพลิกเอียงเนี่ยจะปรากฏ นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับมีดอกไม้เล็กๆนะเป็นดอกนูนนะครับ ขึ้นมาเป็นสามดอกนะครับเป็นดอกไม้คล้ายๆดอกจัน นูนขึ้นมาสามดอกอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของอักษรเบรลนะครับซึ่ง ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสนะครับและรู้และทราบว่าแบงค์ที่ท่านถืออยู่นี้นะครับคือแบงค์หนึ่งร้อยบาทมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคนี่คือทั้งหมดของด้านหน้านะครับ พลิกกลับไปด้านหลังบ้างนะครับมาเรียนรู้กันว่าด้านหลังมีอะไรอยู่ปรากฏบนธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบหกบ้างนะครับตอนกลางนะครับของธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบหกนั้นนะครับมีภาพพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพิมพ์ด้วยสีแดงเข้มนะครับเบื้องหลังเป็นลายพื้นสีส้มด้านล่างของภาพ พระบรมรูปเป็นลายกนกเปลวสีแดงเข้มนะครับ ด้านซ้ายของภาพพระบรมรูปมีลายดอกลายดอกไม้ร่วงสีส้มนะครับ ส่วนด้านขวานะครับมีภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงเกลี้ยกล่อมให้ประชาชนรวมกำลังกันต่อสู้กู้อิสรภาพนะครับ พิมพ์ด้วยสีน้ำตาลนะสีแดงอมชมพูและสีส้ม และภาพท้องพระโรงนะครับพระราชวังกรุงธนบุรีนี่ นี่ นะครับพิมพ์ด้วยสีแดงสีแดงอมชมพูสีแดงเข้มสีชมพูนะครับเหนือภาพ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเกลี้ยกล่อมให้ประชาชน ร่วมกำลังกันต่อสู้กู้อิสรภาพมีลายประจำ ยาม ยามหน้ากระดานกระดานนะครับมีลายประจำยามหน้ากระดานนี่ นะ เบื้องซ้ายมุมบนสุดนะครับมุมบนสุดมุมบนซ้ายสุดนะครับเป็นรูปพระครุฑพานะครับสีน้ำตาลนะขนปีกชั้นในสีน้ำตาลนะครับขนปีกชั้นนอกและขนหางสีแดงอมชมพูนะครับถัด ลงมาด้านขวามือนะครับมีข้อความว่า สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พอจุดสอจุดนะครับสองสามหนึ่งหนึ่งถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ ซึ่งเป็นปีที่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติและปีสวรรคตนะครับพิมพ์ด้วยสีแดง ถัดลงมามีภาพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรง ทรงม้าพระที่นั่งออกศึกนะครับพิมพ์ด้วยสีแดงและสี แดงเข้มนะครับและภาพป้อมวิชัย ประสิทธิ์นะครับพิมพ์ด้วยสี สีแดงอมชมพูนะครับสีน้ำตาลและสีส้มนะครับมุมล่างมีตัวเลขไทยนะครับหนึ่งร้อยบาทปรากฏอยู่นะครับพิมพ์ด้วยสีแดง เบื้องขวามุมบนนะครับมีตัวเลขอาราบิกหนึ่งร้อยบาทไทยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะจะปรากฏหนึ่งร้อยอย่างสมบูรณ์เมื่อส่องกับแสงไฟนะครับถัดลงมานะครับจะมีลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับปรากฏขึ้นเมื่อ เมื่อเราส่องกับแสงไฟนะครับ อ่าโอเค ด้านล่างสุดจะมีข้อความนะครับตัวเล็กมากเลยนะ ข้อความว่าโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรคือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูงยี่สิบปีและปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทนะครับพิมพ์ด้วยสีแดงอมชมพูนะ โอเคนี่ก็เรียนรู้กันไปแล้วนะครับสัญลักษณ์ของเอ่อ ความหมายของสัญลักษณ์ที่หรือภาพที่ปรากฏอยู่บนธนบัตรนะครับหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบหกนี้นะครับวิธีการสังเกตธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบที่สิบหกว่าธนบัตรที่คุณถืออยู่เป็นของแท้ของจริงหรือเปล่านะครับให้ ให้ทำการพิสูจน์ดังต่อไปนี้นั่นก็คือ การสัมผัส พลิก นะครับการสัมผัส ส่องเอ่อพลิกส่องสัมผัสพลิกส่องนะครับสัมผัสก็คือจุด ที่สัมผัสได้แก่นี่ เป็นรอยนูนขึ้นมาหนึ่งร้อยบาท บริเวณมุม ขวาบนสุดนะครับและหนึ่งร้อยบาทตรงบริเวณตรงกลางนะครับคำว่ารัฐบาลไทยก็นูนขึ้นมานะสัมผัสดูเลยอย่างนี้ และ ตรงนี้นะครับดอกไม้ หนึ่งร้อยบาทนะ นะครับ นะซองนะครับซอง จุดนี้นะครับเห็นไหม ปรากฏรูปลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับและก็ เอียง นี่ ตรงนี้จะปรากฏหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขึ้นมานะ นะครับโอเคอีกอย่างที่สำคัญหนึ่งคือธนบัตรเวลาเราจับของจริงเนี่ย เราจะรู้เลยว่าไม่ใช่กระดาษธรรมดา เป็นกระดาษพิเศษนะครับเป็นกระดาษของธนบัตรเฉพาะเลยจับแล้วจะสัมผัสรู้เลย นะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่านี่คือธนบัตร ของ จริงนั่นเองนะครับโอเค อ่า นี่เองเป็นเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบที่ สิบหก นะครับ โอเค ก่อนจากกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยต้องธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธนบัตรไทยเราได้นะครับ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หรือ ที่คลิปวิดีโอนะครับ ดัง ที่ปรากฏอยู่นะครับ เอ็น จี Review นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยเราจะนำมา พูดคุยนะครับ ให้ทุกท่านได้รับทราบกันว่าธนบัตรไทยนั้นนะครับ มีเรื่องราวความเป็นมาบนหน้าธนบัตรบนกระดาษธนบัตรใบนี้เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร มีสัญลักษณ์อะไรปรากฏอยู่บ้างนะครับ และวิธีการตรวจเช็คธนบัตรแท้ธนบัตรจริงนะ เราจะมาพูดคุยกันนะครับ โอเค อ้อ คลิปผมนะครับ มาจาก Channel เอ็น จี Review นะครับ Channel ไหนที่ไม่ใช่ เอ็น จี Review นะ ถือว่าเป็น Channel Copy นะครับ ซึ่ง นะครับ มีคน Copy คลิปผมไปแล้วนะ ต้องระวังให้ด้วย ระวังกันด้วยนะ อาจจะมีการหลอกลวง หรือมีการต้มตุ๋นกันเกิดขึ้นนะครับ